เอ็งกอ ศิลปะการแสดงของชาวจีนที่มาพร้อมกับชาวจีนอพยพ ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีร่วม หนึ่งร้อย ปี และได้อนุรักษ์ศิลปะนี้มาตลอดหลายช่วงอายุคน ปัจจุบันเอ็งกอได้กลายเป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาวอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี โดยมีการรวมกลุ่มกันจัดตั้งเอ็งกอขึ้นมา เพื่อรักษาวัฒนธรรม ศิลปะการแสดงที่มีความเก่าแก่ มีคุณค่า และมีความโดดเด่นของอำเภอพนัสนิคม
ในอดีตเนี่ยซึ่งผมได้สอบถามชาวบ้านมาเนี่ย จากประวัติต่างๆเนี่ย สมาคมสว่างกุศลธรรมสถานนะครับซึ่งเป็นสมาคมถ้าเราพูดง่ายๆก็คือสมาคมเซียนซือนะครับซึ่งคนจีนในอดีตเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย และคนไทยเชื้อสายจีนในปัจจุบันเนี่ยที่ร่วมกันบริหารกันมาเนี่ยในอดีตเนี่ย เมื่อถึงตอนเย็นๆนะครับเขา จะมานั่งสังสรรค์กัน กินน้ำชากันคนจีนเขาเรียกเจเต้นะครับกินน้ำชากันแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาเขาบอกว่าเอ๊ะเราไม่รู้จะทำอะไรกันเพราะว่าเนื่องจากว่าอยากจะฝึก ให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ในอดีตนั้นนะเขาก็เลยคิดว่าเออเราเราเคยมาที่เมืองจีนเนี่ยมีการเต้นแบบนี้ นะครับเราจะลองมาฝึกกันไหม นะครับ แล้วก็ลองคนจีนในสมัยนั้น ก็คือคนไทยเชื้อสายจีนในปัจจุบันนี้ก็เลยเอามาฝึกกัน ในการฝึกครั้งนั้นเนี่ยเป็นการฝึกเพื่อ ออกกำลังกาย นะครับจนกระทั่งเนี่ย สมาคมสว่างกุศลธรรมสถานเนี่ยเซนซือของอำเภอแม่คมเนี่ย เห็นเห็นเรื่องนี้เข้า มันมีความหมายละ ก็เลยนำวิธีการฝึกเนี่ยเอามาเอามาทำเป็นแบบแผนขึ้นมา โดยใช้คนจีนในสมัยโบราณคือคนคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ย เอามาร่วมมือร่วมแรงใจกัน หลังจากพูดคุยกันหนึ่งนะครับที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยความสามัคคีกันออกกำลังกาย แล้วก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าการตั้งคณะเองกอขึ้นมาเพื่อที่จะ เอามาแสดงในงานประเพณีล้างป่าช้า นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย มันนานๆหายไปเข้า หายไปนานเลยนะครับหายไปนานร่วมสิบปีที่ไม่ทำอะไรเลยเอ็งกอเนี่ยจนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดนะฮะ ช่วงนั้นผมขึ้นมาเป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ แล้วก็ลุงแหลมลุงแหลมก็คือคุณพิสิทธิ์ทองแดงเนี่ย ได้มาคุยกัน ว่าเราน่าจะรื้อฟื้นเอ็งกอขึ้นมานะ เราเคยทำมาละเมื่อปีสามสอง สามสองเนี่ยท่านนายกวิจัยเนี่ยให้มาเป็นให้เอ็งกอมาเต้นเนี่ยในงานเปิดประเพณีเอ่อเปิดการแข่งขันกีฬาระดับภาคตะวันออกซึ่งพนัสนิคมเป็นเจ้าภาพปีแรก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ เต้นมาเป็นยี่สิบปีของงานบุญกลางบ้าน นะครับไฮไลท์ต้องมีเอ็งกอเป็นของดีเมืองพนัสนิคมไปเลย
ปัจจุบันการแสดงเอ็งกอได้มีการถ่ายทอดให้กับเด็กๆของโรงเรียนเทศบาลสองวัดกลางทุมมาวาสอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เด็กๆจะได้ซึมซับกับวัฒนธรรมการแสดงในทุกชั้นปี การแสดงเอ็งกอนั้นไม่เพียงแต่จะเป็นความรู้ในชั้นเรียน แต่หากครั้งใดที่เด็กๆเหล่านี้ได้ยินเสียงกลอง เสียงท่วงทำนองของการเคาะไม้ จะเกิดการออกท่าทางที่ใช้ในการแสดงขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาติ การแสดงเอ็งกอนับว่ายังเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับเด็กในโรงเรียน เพราะไม่เพียงแต่จะได้ออกงานแสดงในงานสำคัญต่างๆของเมืองพนัสนิคม อย่างงานบุญกลางบ้าน หรืองานไหว้พระจันทร์แล้ว ยังมีประชาชนที่ให้ความสนใจจากภูมิภาคต่างๆ เชิญตัวไปแสดงเพื่อถ่ายทอดวัฒนธรรมอันดีงามนี้
เด็กเขาเขามีความรู้สึกว่าเขาจะภูมิใจกับวัฒนธรรมแองกอร์ซึ่งเป็นของโรงเรียนเราด้วยที่สำคัญอย่างที่ท่านผอ.ได้ทำเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมาแล้วก็เป็นหลักสูตรของโรงเรียนเด็กมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดได้ยินเสียงแองกอร์ที่ไหนก็แล้วแต่เสียงกลองขึ้นมาเนี่ยเด็กจะมีความฮึกเหิมมากเลยแล้วเวลาไปแสดงที่ไหนเขาจะบอกเลยว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยของโรงเรียนเขานะของโรงเรียนเขาโรงเรียนเทศบาลสองวัดกลางทุมวาสนะ ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าหรือที่จบไปแล้วก็แล้วแต่พอได้ยินเสียงแองกอร์เราไม่ต้องบอกเลยเขาจะมากันเองโดยอัตโนมัติแม้กระทั่งอย่างที่ท่านผอ.บอกว่า สามสิบสี่สิบ มาขอเต้นอีกเพราะว่าความภาคภูมิใจในส่วนหนึ่งที่ว่าเขาเขาเคยเป็นศิษย์เก่าที่นี่แล้วก็ได้ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมของพนัสนิคมของเราซึ่งเป็นการแสดงแองกอร์ตรงนี้
สำหรับรายละเอียดการแสดงเอ็งกอร์ของอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี มีส่วนที่แตกต่างจากการแสดงเอ็งกอร์ของที่อื่น อย่างท่าเต้น นอกจากท่าตีไม้ตีกลอง สอดไม้สอดกลองแล้ว ยังมีท่าหมอบพื้น ท่ากระโดด ท่ายกแขนสูงในการตีไม้ ท่าทางการประกอบหน้า การแปลขบวน และการเล่นงู นอกจากนี้การแต่งกาย การแต่งใบหน้าด้วยสีสันฉูดฉาด ก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของเอ็งกอร์ที่ทุกสายตาจับจ้อง โดยการแสดงในปัจจุบัน ผู้ชมจะสัมผัสได้ถึงความฮึกเหิม กล้าแกร่ง ผสมผสานกันอยู่ในนี้
ในการแต่งหน้าเอ็งกอร์ของเราเนี่ยนะครับนะของที่พนัสนิคมเราเนี่ยนะครับนะก็มีเอกลักษณ์เหมือนกันอย่างที่ผอ.เขาได้กล่าวขึ้นมาว่า คือจะมีที่ของเราเนี่ยจะเป็นหน้าหลักด้วยกันทั้งหมดสี่ สี่คน นะฮะก็จะมีหนวดดำหนวดแดงแล้วก็หมูซงแล้วก็จะมีพระบูนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มมาอีกคนหนึ่งก็คือเป็นตัวงูนะครับเป็นคนที่ให้อาณัติสัญญาณนะครับการแต่งหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับนะแต่หลักๆของเราคือปุ๊บอันดับแรกเราจะใช้สีขาวก่อนในการลงพื้นนะครับสีขาวเนี่ยนะครับสำคัญเพราะเป็นการลงพื้นหน้าเป็นการรองพื้นหน้านะครับแล้วจากนั้นเราก็จะมีที่เราเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือจะใช้สี นะครับก็จะมีสีแดง ยืนพื้นนะครับแล้วก็สีดำตัดออกมานะครับก็คือหน้าเราเนี่ยจะเน้นออกมาเป็นลักษณะที่เป็น เป็นเป็นขาวดำแดงนะครับก็จะเป็นการวาดหน้า อุปกรณ์ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่อื่นอีกเหมือนกันของที่อื่นเนี่ยเขาจะมีแต่ไม้นะครับมาไม้แล้วก็จะมีนะครับนะ กองกองอันเนี้ยเราจะใช้ไว้สำหรับไว้เด็กนะครับเวลา เด็กออกมาจะมีเสียงที่ออกมาที่แตกต่างออกไปโดยเป็นเอกลักษณ์ของพนัสนิคมเลยนะครับนะก็จะมีสองอย่างด้วยกัน
ในความรู้สึกของเด็กทุกคนที่ได้เข้าร่วมการแสดง ตลอดจนคณะครูที่ได้ฝึกสอนและถ่ายทอดการแสดงเอ็งกอร์ ล้วนแต่เกิดความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเอง มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นมาจนถึงปัจจุบัน การแสดงเอ็งกอร์ของเมืองพนัสนิคมจะมีขึ้นทุกๆปีในช่วงงานบุญกลางบ้าน งานไหว้พระจันทร์ และงานประจำปีของชาวพนัสนิคม ครั้งใดที่ได้ยินเสียงกลอง เสียงการเคาะไม้ เมื่อนั้นคือความภาคภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดวัฒนธรรม อันเป็นเสมือนรากเหง้าของตนเอง ให้ดำรงอยู่ต่อไป
ผมไม่ใช่คนที่พนัสนิคม ผมเป็นคนอำเภอบ้านบึงแต่ผมมาอยู่ที่เนี่ยจนเป็นคนที่นี่แล้วนะครับ แล้วได้ทำให้ สิ่งที่เป็นเคยเอ่อต้องพูดง่ายว่าเคยเชิดหน้าชูตาให้คนพนัสเนี่ยแล้วกลับมารื้อฟื้นได้เนี่ย แล้วคนพนัสเนี่ยเขาสนับสนุน เขาเห็นแล้วเขาเห็นเด็กนักเรียนน่ารักด้วยมันก็เลยทำให้ใจเราฮึกเหิมสู้แล้วเด็กพวกนี้ จากที่ ที่หนีไปเล่นเกม นะฮะก็กลับมาซ้อม จากเด็กที่ ป่วย นะครับป่วยง่ายร่างกายไม่แข็งแรงพอมาซ้อมกับเราเนี่ยร่างกายเขาแข็งแรง คนที่เป็นหอบหืดมาซ้อมกับเราหนึ่งปีหาย ปัจจุบันนี้เรียนปริญญาโทอยู่ที่ประ ประเทศจีน นะครับแล้วก็ภูมิใจภูมิใจว่าของดีเมืองพนัสนิคมเนี่ย มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าหนึ่งนะจากจากที่เราไม่เคยเป็นเลยแล้วก็จากชาวบ้านจากคุณครูจากนักเรียน จากที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเนี่ย เห็นความสำคัญจนมีทุกวันเนี่ยฮะก็ ยี่ร่วมยี่สิบสามปีครับ ที่เราทำกันมา ครับ
ภูมิใจอย่างมากเลยเพราะว่าตัวผมเองผมเป็นคนพื้นเพพนัสและตัวผมเองเนี่ยเป็นเด็กในสมัยปีสองห้าสามสองเลยในรุ่นแรกๆแล้วก็ได้กลับมาทำนะครับได้กลับมาทำตรงเนี้ย คือก็อยากถ่ายทอดให้กับน้องๆแล้วก็อยากถ่ายทอดให้กับคนพนัสด้วยกัน ส่วนใหญ่คนพนัสพื้นเพคนพนัสเนี่ย เห็นปุ๊บรู้ชอบผมเองเนี่ยคือได้รับจากถ่ายทอดจากผอ.บุญชัยเพราะผมเองก็เป็นลูกศิษย์ผอ.บุญชัยนะครับเรียนโรงเรียนวัดกลางนะแล้วก็กลับมาสอนอยู่โรงเรียนวัดกลางโดยสายเลือดโดยแท้เลยนะครับก็ยังอยากไว้อนุรักษ์ไว้อยู่จนจนผมก็เสียเหมือนกันนะครับตรงนี้ครับ
นี่ก็ขอเชิญชวนนะคะแองกอร์เป็นการแสดงของเด็กๆของลูกๆหลานๆชาวพนัสนิคมนะคะเดี๋ยวทุกครั้งนะคะปีหนึ่งของเราจะมีการแสดงที่เป็นของพนัสจริงๆเลยก็คือมีงานบุญกลางบ้านเผยแพร่เครื่องจักสานของพนัสนิคมเรานะคะแล้วก็ ประเพณีไหว้พระจันทร์อยากให้ไปดูว่าการแสดงตรงนี้ดียังไงมีความสนใจยังไงทำไมเราต้องมีความสุขอนุรักษ์วัฒนธรรมตรงนี้ไว้ขอเชิญชวนนะคะจะได้ดูเด็กเล็กๆของเราตั้งแต่อนุบาล จนถึงเด็กโตเลยนะคะว่าโอ้โหมีความสามารถแค่ไหนนะคะขอเชิญชวนเลยค่ะ